สวัสดีครับเจมาตกกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพร้อมกับกิจกรรม Demon Slayer ต้องบอกว่าน่าจะเป็น เซตสุดท้ายแล้วนะครับ เซตสุดท้ายแล้วก็จะมาทั้งหมด 2 ชุดด้วยกันใน 2 กิจกรรมนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าน่าจะ ชื่นชอบกันแหละ ใครไม่ชอบไม่ต้องซื้อนะครับทำไมอ่ะ นะครับ ใครชอบก็ซื้อไม่ชอบไม่ต้องซื้อ นะ เปลี่ยนตัวละครให้ดูก่อนดีกว่านะครับ
Stealth and accuracy.
ไหนดิ นี่ดีกว่า เอาแคลรีมาเป็น เนซึโกะเดียวนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาเนซึโกะมาโชว์เลย หรือเปล่าเนซึโกะเป็นแพ็คระดับสีม่วง มาไกลๆน้องเนซึโกะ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  นี่ เปิดมาเลยนะครับ มี3ชิ้นด้วยกันนะครับสำหรับแพ็คเนซึโกะ ก็คือจะมี เสื้อ นะครับเป็นชุดทั้งชุดมีรองเท้าแล้วก็มีตัว เขาเรียกว่าทรงผมเจ้าทรงผมอันนี้มันจะผูกอยู่กับหน้า นะครับเพราะว่าเนซึโกะ บังคับว่าต้องมี ไม้ไผ่นะอยู่ที่ปากก็อยู่กับหน้าแล้วก็ เปลี่ยนใส่เปลี่ยนตาได้นะครับนี่เผื่ออยากได้ตาอื่น ไม่จำเป็นนี่ เริ่มแบบร่างมารอะไรอย่างเงี้ย นี่ร่างหา นี่ร่างหานักมวยปั้ม อยากได้ตาแบบไหนก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับตาสายฟ้าตาไฟอะไรก็ว่าไปนะสมมติเป็นตาไฟแล้วกันสำหรับเนซึโกะ โอเค มาดูกัน3ชิ้นนะครับก็อย่างที่บอกไปว่ามีทรงผมมีเสื้อแล้วก็มีรองเท้านะหมุนให้ดูแบบไกลๆ แล้วก็หมุนให้ดูแบบใกล้ๆนะครับ ต้องบอกว่าการ collab ของ Demon Slayer นะครับน้องจะเห็นเลยว่าตัว texture ของตัวชุดเนี่ยมันจะไม่เหมือนชุดอื่นใน Free Fire นะครับหรือว่าพื้นผิวนั่นเองมันจะมีความเป็นอนิเมะนะครับตัวที่ใกล้เคียงที่สุดของตัวก็จะเป็นตัว ชุด หมึกนะครับล่าสุดแล้วก็อีกตัวคือชุดกัจจิ 2D นั่นเองนะครับ หลายคนถามว่าทำไมพี่ไม่เอาตัวเนซึโกะไม่เอาหน้ามาเลยนะครับไม่เกี่ยวกันนะครับเรา collab ด้วยตัวแฟชั่นหรือว่าตัวชุดนั่นเองไม่ได้ collab จากตัวละครเข้ามาเพราะว่าตัวละครของ Free Fire กับตัวละครของ Demon Slayer เนี่ยมีสเกลหรือว่ามี ขนาดตัวที่ต่างกันถ้าเกิดแบบมีเนซึโกะตัวจิ๋วเข้ามาเนี่ยอาจจะทำให้แบบคนอื่นยิงยากขึ้นนะใช่ไหมได้เปรียบอะไรอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้นะครับก็เลยมาเป็นแฟชั่นนั่นเองก็ถือว่าเราซื้อแฟชั่นชุดเนซึโกะนะครับอย่าไปคิดว่าทำไมเนซึโกะหน้าตาไม่เหมือนในอนิเมะก็มันไม่เหมือนอยู่แล้วไม่ใช่เนซึโกะเข้าใจปะมาแต่ชุดนะอย่าเผลออู้ นี่ โอเคแล้วมาดูทีละส่วนกันดีกว่านะครับก็ เปลี่ยนนี้ให้ดู เปลี่ยนกางเกงด้วย จะได้แบบเห็นชัดๆชัดๆ นี่โอเค part แรกนะครับก็เป็นทรงผมแต่อยู่ที่ part หน้ากากนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามันจะครอบคลุมทั้งหัวแล้วก็ปากด้วยก็คือเป็นทรงผมเนซึโกะนั่นแหละปลายก็จะเป็นสีส้มๆหน่อยส่วนที่ปากนะครับก็จะคาบไม้ไผ่ไว้นะป้องกันการ ไปงาบหัวพี่ชายอะไรก็ว่ากันไป ส่วนที่2นะครับอันนี้เป็นรองเท้านะครับรองเท้าตัวนี้ก็ตามแบบอนิเมะเลยนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าเขาพันไว้ทำไมอันนี้ก็สงสัยเหมือนกันนะก็เป็นเกียร์ผู้หญิงแล้วก็มีการพันนู่นพันนี่ไว้ นะ แล้วก็ part ที่3นะครับอันนี้ ก็จะเป็นตัวเสื้อ เดี๋ยวลองถอด ให้ดู ตัวเสื้อจริงน่ารักมากนะครับ ถือว่าเป็นแบบใส่แฟชั่นเนซึโกะนะเห็นปะดูดิ โคตรน่ารักอะ ใส่กับตัวอื่นก็ได้ไม่จำเป็นต้องแบบใส่กับ หัวเนซึโกะอย่างเดียวก็ได้เพื่อใส่กับตัวอื่นเผลอๆแบบน่ารักก็ได้ อุ้ยน่ากลัว นะ ตาน่ากลัวเป็นเนส ตาน่ารักน่ารักก็มีไหมเนี่ย เออเนี่ยไหม น่ารักจะตายดูดิชุดโอ้โห แคลรีนก็น่ารักนะครับตัวนี้นะครับมาแบบง่ายๆเลยก็คืออยู่ในร้านค้านะครับตั้งแต่วันที่9ถึงวันที่25นะครับแต่ว่าถ้าเกิดน้องซื้อวันที่9ก็คือวันนี้ที่ลงคลิปนี่แหละก่อนเที่ยงคืนนะครับมันจะลดราคาด้วยปกติเนี่ยราคาจะอยู่ที่วัน 1,499 นะครับทั้งเซ็ตไม่ต้องสุ่มไม่ทำอะไรเลยซื้อเลย1499แต่ว่าถ้าเกิดน้องซื้อเนี่ยวันนี้วันที่9วันเดียวเนี่ยจะลดราคาเหลือ999เพชรเท่านั้นก็ตีเป็นเงินก็ประมาณ300บาทนะก็ถือว่าไม่แพงเลยได้ชุดเนซึโกะในราคา300บาทนะคุ้มๆไหม อู้น่ารัก สำหรับตัวที่1ผ่านไปนะครับ ต่อมาตัวที่2นะครับมีเนซึโกะแล้วก็ ต้อง มี
It's time for us to reunite.
นะครับ ใคร มีใครมีอาจารย์โกโจไม่ใช่นะครับมี เซนอิสึ เซนอิสึก็เป็นแพ็คระดับสีม่วงเหมือนกันนะครับเท่ากับเนซึโกะแต่ว่าจะมาคนละกิจกรรมกันนะครับกิจกรรมของเซนอิสึเนี่ยจะเริ่มพรุ่งนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมตู้สุ่ม8ทีนะครับ ที่คุณเคยกันใส่ให้ดู อย่ามีตาสายฟ้าด้วยอย่างเท่ นี่เอาอย่างนี้กันหน้าอย่างนี้กัน นี่คือแพ็คของเซนอิสึนะครับจะมีทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันก็คือทรงผม นะครับมีเสื้อ กางเกงรองเท้าเซนอิสึจะต่างกับตัวอื่นตรงที่ว่า part ผมเขาจะอยู่ที่ผมจริงๆนะครับเพราะว่าเซนอิสึเนี่ยไม่มีอะไรมาอยู่ตรงหน้า นะพอไม่มีอะไรอยู่ตรงหน้าอ๋อแล้วก็มีอุซุอีกตัวหนึ่งพอไม่มีอะไรอยู่ตรงหน้าเนี่ยมันก็ทำให้แบบว่าผมก็คือมีแค่ผมไม่ต้องมี part หน้านะครับเพราะฉะนั้นตัวเซนอิสึน้องก็จะเห็นว่าน้องสามารถเอาผมเนี่ยไปใส่กับชุดอื่นได้นะสมมตินี่ หมุนหมุนหมุน หมุนหมุนหมุน นะ แยกให้ดูทีละชิ้นเหมือนเดิม เอาอะไรกันดีนี่ แล้วก็แยกผมออกมา นี่ โอเค part แรกก็เป็นเสื้อนะครับเหมือนของทันจิโร่แหละด้านในก็จะเป็นคล้ายๆกับคุรันญี่ปุ่นแล้วก็ด้านนอกจะคลุมด้วยฮาโอริที่เป็นสีประจำของเขานะก็สีตามนี้เลย ส่วนรองเท้านะครับรองเท้านี้ก็เป็นรองเท้าเกียร์นะตามแบบสีขาว อีกสองส่วนก็คือทรงผมกับกางเกงนะครับกางเกงก็ต้องบอกว่าเอาไปใช้ได้กับหลายชุดนะครับเห็นไหม นี่ ทรงผมก็เช่นเดียวกันนะทรงผมก็ตามแบบอนิเมะเลยเท่มากตัวนี้ และเซนอิสึไม่ได้มาตัวเดียวนะครับเซนอิสึมาพร้อมกับท่าทางประจำของเขานะครับ ปราณ อัศนีนะครับปราณสายฟ้าปราณอัศนีนี่ ชึบ กระบวนท่าที่หนึ่ง ปั๊บ ขอดูทีหลับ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  นี่ ปังโอ้โหโคตรเท่ ดูด้านหลัง ปัง ข้างในอีกทีนึง เท่มาก กิจกรรมตัวนี้นะครับก็จะมาตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 25 หลังจากวันที่ 25 ไปก็เป็นของแรนะครับเพราะฉะนั้นก็ซื้อซะอาจจะแพงนิดนึงแต่ว่าก็คุ้มแหละนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่9เพชร19เพชร49 99 199 399 799แล้วก็ 1,499 นะครับหมดตู้นะอยู่ที่ 3,072 เพชรแพงใช่ไหมแต่ว่า สู้ๆนะ น้องอาจจะดวงดีได้ตั้งแต่9เพชรก็ได้ใครจะไปรู้นะครับขอให้ดวงดีๆกันทุกคนแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนใครอยากได้ของฟรีก็มีชุดอุซุยแจกอยู่นะครับไม่ต้องงอแงไปแล้วบ๊ายบาย